สวัสดีค่ะ แม่สวยนะคะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ปิดร้านแล้วนะคะ คุณแม่มาเที่ยวงานปีใหม่นะคะ วิถีไทยนะคะ เป็นบ้านทรงไทยนะคะ
อืม
โอ้สวยมากเลยนะคะ บรรยากาศสวยมากดีมากเลยเดี๋ยวคุณแม่พาเยี่ยมชมบรรยากาศของบ้านทรงไทยนะคะ สวยสวยนะ แต่ละที่แต่ละแหล่งนะคะ สวยงามมากนะคะ ประดับประดาไฟนะคะ ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นสถานที่ประชุมนะ เป็นสถานที่
อืม
ถ่ายรูปนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีอาหารเนาะ มีอาหารเนาะให้เราสั่งซื้อมานั่งกินใช่ไหมคะ
ใช่ มีอาหารทานกิน
เดี๋ยวให้คุณพ่อเดินไป แล้วคุณแม่จะบรรยายต่อค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นบ้านทรงไทยใหญ่มาก ตรงนี้เป็นที่ประชุมนะคะ ท่านผู้ว่าหรือหน่วยงานต่างๆ ก็จะมาประชุมกัน อันนี้สาวสวยนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ สวยงามมาก มาในชุดทีมผ้าคามผ้าไทยนะคะ มาในทีมผ้าคามผ้าไทยสวยงามมาก ตัวเล็กสวัสดีค่ะลูก ค่ะ เป็นสถานที่ถ่ายรูปนะคะ สวยงามมากนะคะ
สวัสดีค่ะ ป่านเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะแต่งงานอยู่ไสนี่
แล้วก็จะสั่งอาหาร สั่งอาหารมานั่งกินนะคะ โอ้บรรยากาศไทยๆนะคะ บรรยากาศไทยๆสวยงามมาก บรรยากาศไทยๆสวยงามมากนะคะ สวยสวย บรรยากาศไทยๆสวยงามมาก นี่ก็จะเป็นไฟนะคะ บรรยากาศสวยนะคะ เป็นบ้านไทยใหญ่มากกว้างมากนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่มากกว้างมาก คุณพ่อกำลังสรงน้ำพระนะคะ คุณพ่อกำลังสรงน้ำพระนะคะ โอ้บรรยากาศสวยค่ะ คุณพ่อกำลังสรงน้ำพระอยู่นะคะ คุณพ่อสรงน้ำพระ
เออส่งผัก
เนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาอยู่
อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่ไปส่งน้ำนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวกล้องพ่อมาถ่ายรูปได้ เอากล้องพ่อมาถ่ายรูปได้ เอากล้องพ่อขึ้นมาถ่ายรูปเลย
จ้ะ เอาสต๊อปก่อนก็ได้
บรรยากาศสวยงามมากนะคะ หน้าเหมือนคุณหมอเลย
เออใช่ใช่ใช่ลูกว่า
อันนี้คุณหมอนะคะ ใครโทรมา บรรยากาศสวยงามมากนะคะ อันนี้ที่สรงน้ำพระนะ งานประชุมใหญ่สามัญนะคะ สมาชิกประจำปีนะคะ ยังโทรศัพท์ไหมคะ
จ้ะ คุณหมอ
คุณหมอคะ คุณหมอคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีสวัสดีแหม
คุณหมอขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ปิดร้านปิดร้าน
ได้ได้ได้
ขอถ่ายรูปกับลูกศิษย์
หมายถึงว่าจะให้ไปถ่ายตรงไหนถ่ายตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ เอามาจับให้หน่อย
พรุ่งนี้เขาเริ่มเต้นแล้วคุณหมอ
หมายถึงว่าอะไร
เขาเริ่ม
พวกพวกพวกนี้เต้นละ
เริ่ม เริ่มเริ่มเต้น
หมายถึงว่าพวกกลับมาจากโควิดแล้วใช่ไหม
ค่ะไม่ยังไม่ได้กลับเขามีครูสำรองอยู่ค่ะ
เออ เออเขาเต้น
อ๋อมีครูสำรองนะได้ได้
ค่ะคุณหมอ
เออเต้น <laughs> คุณหมอไปหยุดหยุด
เลย เออแหม แล้วนี่มาเต้นมาที่นี่หรือเปล่านะ
หยุดหยุดนานแล้ว
ไม่ไม่ค่ะมา
เนี่ย
หยุดนานแล้วคุณหมอเนาะ
ขอบคุณมากครับคุณครู อ่าขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวมันไฟมันสะท้อน
ครับ
สวยมากคุณหมอ
แหม บ้านเขาจัดได้สวยนะที่นี่นะเออ
ค่ะได้ค่ะ
ทำดีมากคุณหมอเนาะ
น่าจะใช้แต่งงงแต่งงานอะไรเลยทีเดียวนะเออดูแบบ
ค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ได้ได้ขอบคุณครับเดี๋ยวนะ เต้นเต้นแล้วนะ
ค่ะเริ่มเต้นแล้วค่ะ
เต้นแล้วเนาะ อะไรยืน
ตรงนี้เย็นตรงนี้สวยไหม
นะ
เย็นตรงนี้ยังไม่ได้เย็นต้นไม้เลย
อะไรยืนถ่ายไหมยืนยืนตรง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 
สวยงามมากนะคะ
คะแนนเนี่ยมันจะเห็นคะแนนเนี่ยไหมมันจะธรรมชาติ
ตรงกัน ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เออมีคะแนนกันหนึ่งคือ
นั่งดีไหม
เออ เป็นห้าจ้ะ เฮ้ยรูปคู่สวย สวยข้างหน้าก็จะสวยเหมือนกันมันจะเป็นการเห็นหน้าเห็นป้าย
สวยนะคะบรรยากาศไทยๆนะคะ บรรยากาศไทยๆสวยมากนะคะ พอเย็นใหม่ พ่อใหม่เมื่อกี้มันถือกล้อง
เอาไม่บอกอ่ะ
เมื่อกี้ถือกล้อง
โอเค โอเค
พ่อเข้าไปเย็น
เยี่ยมมาก ต้องเอาแม่นสายออกเลย ติดกลาง
นั่งสักท่าไหม
เอ๊ะ
นั่งสักท่าไหม
ยากต้องเอาสาย เกะกะ
พ่อ พ่อ พ่อถ้าเขาเห็นต้นไม้นำกับงาม
ก็สวย ไปยืนบนตรงนู้นมันจะเห็นมันจะเห็นป้ายอ่ะนะ
เออ
เดี๋ยว
เออ
ว่ายมันก็จ่อยแหล้วเนาะนี่แต่ว่าว่ามันงาม
เออสวย เป็นยัง
มันจ่อยโพด แต่ก็งามอยู่แต่ว่ามันมัน
เห็นต้นไม้จัง
มันอยู่ตรงนี้นะอยู่ใกล้อยู่ข้างใน โอ้สูงมากๆเลยอ่าแค่แค่ต้นไม้ต้นนี้ก็ แค่ต้นนี้ก็ปลูกปลูกกว่าจะติดได้เนาะ
เป็นแสน ไม่ไม่เป็นแสน
กว่าจะติดได้เนาะ
บรรยากาศสวยสวยนะคะ
ติดได้
บรรยากาศสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่พาเดินไปชมข้างหน้า
จะนั่งนั่งนี่เอา <laughs> จะนั่งนั่งนี่เหรอวะ เรียกนั่งเหรอวะ นั่งไหมแม่นั่งไหม
ให้ให้เล็กใส่ให้ไหมมา
ถอดรองเท้า
ไงนะ
แม่นั่งวะ
ไม่ถอดก็ได้
ใส่คู่ไหม
บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ เป็นโลโก้ในหอการค้า งานปีใหม่วิถีไทยสกลนครโอ้สวยงามมากมีอักด้วยนะคะมีอักด้วย มีอักสวยๆนะคะ อักมีอักด้วยสวยงามมากมีอักด้วย มีอักด้วยนะคะอักอันนี้โอ้โหหนักมากเลยอักไม้โบราณสวยงามมากเลยค่ะ
อืม
สวยงามมากเลย สวยๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ กดไปหรอ ยังถ่ายรูปอยู่
จากทีมงาน
เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดู
ถ่ายเมื่อคืนนี้จริง
แม่จะพาไปดู
คนละข้างบ่
มุมอื่นนะคะสวยสวย
ข้างล่างไปไหน
มุมอื่นสวยงามมากนะคะ
ข้างล่างเลย
เป็นบ้านอันนี้บ้านทรงไทยหลังใหญ่นะคะหลังเดียวนะคะสวยสวย ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หามุมก่อน
ไปจังมุม <laughs> มุมมุมไหนสวยบอกเลยเด้อ
นี่มุมนี้ก็สวยพี่แต่เมื่อกี้เก้าอี้ตัวนั้นพี่ถ่ายหรือยังเก้าอี้นั้นก็สวยนะอ่า
ใช่ไหม ได้แล้วจ้ะ
สวยทุกมุมเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนค่อยขึ้นมาใหม่
เออไม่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 
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนค่อยขึ้นมาใหม่
เนาะ
ไปกินข้าวก่อนค่อยขึ้นมาใหม่รับหน่อยใครนะ
มันมีแหลมแหลม เอ้าคือเป็นสั้น
รับไม่ค่อยหน่อย
อันนี้อันนี้
ค่ะ น้องฝนนะคะคนสวยเดี๋ยวไปสั่งอะไรมากินแล้วค่อยมาต่อ
สวัสดีค่ะ
จะคุยกับ รับครับรับ
ใคร
เอาไลฟ์สดบ่
ยัง ยังยังไม่ได้ไลฟ์สด
เอาหรือไลฟ์สดอ่ะสิ
อันนี้คลิปเป็นคลิปอยู่
มีแนวกินสิหมด
โอ้เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นมาใหม่ ไลฟ์สดอีกเครื่องหนึ่งอันนี้ อัครมหาเศรษฐีของจังหวัดสกลนครนะคะ
สาธุสาธุ
เสียนะคะ โอ้แบบ สามีหล่อขนาดนี้ภรรยาจะสวยขนาดไหนนะคะ
สั้นๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชื่อนะอัครเดโชนะ
สวยงามมากเลยนะคะ
มันจะให้มันสมกับฐานะหน่อยเนาะ
แม่หวัดดีแม่หวัดดีค่ะ ชุดแม่แอดชุดแม่แอด
ยังบ่พอบ่ กลางเว้นงามบ่
โอ้เขาจะส่งมาวันจันทร์ เขาจะส่งมาวันจันทร์ค่ะทั้งสองชุดเลย
โอ้ยนี่มื้อใดว่างมามาถ่ายกลางเว้นแล้วตอนเช้า
ค่ะวันจันทร์วันจันทร์ลูกวันจันทร์
แสงมันจะสวย
อ่าช่วง ค่ะช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆนะลูกเพราะเขาจะส่งตาจ้า โอเคจ้า
มาตอนเที่ยงเลย
จ้าจ้าลูกจ้าลูกสวัสดีจ้า
ถ้ากล้องบ่ได้มันสิ บ่ได้แสงสีเนาะ
ไปลงไปสั่งอะไรมากินหิวข้าว
ถ่ายรูปก็อิ่มนะตัว
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ถ่ายรูปก็อิ่มนะตัว ช่วงนี้มียาดีๆอย่างอยู่บ่
กินนั่นเก้า
กินนั่นเก้าอยู่บ่
ผัวกับผัวผู้เก้า
จบเจือได้เวลาให้ยาผัวแล้วบอกมันจบเจือจะไปเอาไส้ตัวทิพย์ตัวแดนนะ
ผัวกับผัวผู้เก้า
เอาไม่ใช่ทุกคน คนละหม่องเลยเนาะ
เออไปใส่คนละหมอนแล้วมันจกตามันแล้วเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นมาอีกอันนี้อันนี้ลงคลิปเฉยๆมันยังไม่ได้ไลฟ์สด แต่ไลฟ์สดอีกเครื่องหนึ่ง ค่ะ
ช่วงนี้ตกลงแล้วอยู่ค่ายใดนี่ ซีเดเซียมันถึกนี่
โอ้ ยัง
เออ
ผมผมอย่างนั้นเลย
ได้อยู่ค่ายอุทัยอยู่บ่
อยากวางไมค์อยู่
เออ
ครับ
อยู่ค่ายเมียค่ะ
อยู่ค่ายเมียบ่
ไปเปิดเพลงให้เมียอยู่ริมฝั่งหนองหาน
ยุบแล้วบ่
ยุบก็เลย
โอ้ว่า
ริมฝั่งหนองหาน
นึกว่าอยู่ค่ายอุทัย
โอ้วันนี้คุณ
ครับใส่แก้วครับ
แม่สวยพาแซ่บนะคุณแม่กำลังจะกิน
เป็นเต้าถึงสี่สิบบาทครับ
ยำขนมจีนใช่ไหมคะ อร่อยมากเลยนะคะดูปลาทูนะคะ
ก็นี่นี่บ่แม่น
เงินอยู่ในนี้ค่ะ
มาไหน
อร่อยมากค่ะอร่อยมาก
กลับไปแล้วเหรอ ไม่บอกพี่เอามาให้
ยำขนมจีน รสจัดๆเลยนะคะลูก
ก็ให้พวกเล้งพวกอะไรก็ได้ บอกว่าเอาไว้ให้ประทะให้ทีมหออะทานกัน
โอ้ยำขนมจีนอร่อย
บอกว่าของทีมหอให้ทีมหอ อร่อยซอยสี่ให้ทีมหอทาน
จะเจ็บแล้วเหรอคะนี่ อย่าเพิ่งเก็บง่ายเผื่อคนหิว <laughs>
ก็เขาสามทุ่ม เธอมีมานั่งอยู่กับพ่อ
ไม่มานะ
มานั่งยัง ที่เราเดี๋ยว
อะไรนะ ลูกกินเอาอันเดียวก็พอละ
บอกว่าใจ
ไปเอาไปนั่งกิน ไม่อยากนั่งน้ำข้าวเจ้าไปอยาก
ฮะ
ไปอยากไปกินน้ำข้าวเจ้า
เออบอกที่เขา
อยากนั่งเหมือนกัน
เอาจะไปนั่งใส่
ข้าวเจ้าไปอยากให้นั่งน้ำ
ฮะ
ข้าวเจ้าไปอยากให้นั่งน้ำ
นี่นะครับ
เขาไป
ครับผม
เขาจะให้นั่งนำบ่
สาไปพ่อ
เป็นเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ลูก
เป็นเท่าไหร่นะจ๊ะ
เดี๋ยวกินหมดก็ลงมาซื้ออีก เท่าไหร่ลูก
เอ่ออันนั้นห้าสิบอันนี้หกสิบอันนี้อีกห้าเป็นอันนั้นหนึ่งร้อยหกสิบ
เอาเอาเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็ลงมาไง
ได้ได้ครับได้ครับ
เป็นร้อยสิบใช่ไหมคะ
เป็นร้อยสิบบาทครับผม
โอเค
ครับ
จะไปส่งข้างบนเลยไหม